ผู้จัดการขอปาฏิหาริย์ สาม วันยังไม่รู้สึกตัว อัปเดตอาการล่าสุด เอส กันตพงศ์ครอบครัวลุ้นวันต่อวัน เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ช็อกใจแฟนๆไม่น้อย เมื่อจู่ๆพระเอกหนุ่มนิสัยดีมากความสามารถอย่าง เอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์ หมดสติกลางเวทีกรุงเทพของช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่ง เอส กันตพงศ์ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ผู้จัดการส่วนตัวขอพรให้น้องขอให้มีปาฏิหาริย์ที่ดีตลอดไป ท่ามกลางความห่วงใยของครอบครัว คนใกล้ชิดและแฟนคลับ หลังพระเอกแห่งวิกเจ็ดสี เอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ของช่อง เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ เอส กันตพงศ์ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด อัปเดตอาการก่อนหน้านี้คือตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดี ด้านคริสติน่าวิงเคิล ภรรยาสาวโพสต์ภาพจับมือสามีที่นอนอยู่บนเตียง ขณะกำลังเข้ารับการรักษาตัว พร้อมเขียนข้อความถึงว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน เข้มแข็งนะ วาเลนติน่าลูกสาวและฉันต้องการคุณค่ะที่รัก ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ได้ลงภาพพร้อมกับคำอธิษฐานขอพร โดยมีข้อความเขียนไว้ว่า ขอกราบพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ โปรดอภิบาลรักษาน้องเอสต่อไปให้หายในเร็ววัน ด้วยเดชแห่งความดีของนายกันตพงศ์บำรุงรักษ์ ขอให้น้องเอสแข็งแรงขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีแต่ปาฏิหาริย์ที่ดี แบบนี้ตลอดไป ขอให้สมปรารถนาตามความตั้งใจทุกประการ รักน้องนะเอสต้องสู้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ส่งกำลังใจ ส่งพลังให้น้องเขาหายไวๆ โดยขณะนี้ยังไม่มีการอัปเดตอาการของพระเอกคนดังอย่างเป็นทางการ แต่ในขณะเดียวกันคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ก็ยังคงร่วมส่งกำลังใจให้เอส หายสบายโดยเร็ววัน